ที่มอบรถเข็นไฟฟ้า ภายใต้การดำเนินโครงการออกแบบและสร้างสรรค์นวัตกรรมรถเข็นไฟฟ้าสำหรับเด็กพิเศษ เพื่อส่งเสริมบรรยากาศการศึกษา นะครับ โดยมีท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกส่วนยืนรอยืนดูแล ยืนรอดูแลเราอยู่ทุกคนในวันนี้ โดยท่านรองศาสตราจารย์ดรเบญจลักษณ์เมืองมีศรีนะครับ อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีในวันนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญทองท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว
เรียนความเป็นมาของโครงการ เนื่องจากท่านประธานกองทุนฟื้นฟูสมรรถสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพระดับจังหวัดสระแก้วค่ะคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระแก้วหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านค่ะดิฉันรองศาสตราจารย์ดรเบญจลักษณ์เมืองมีศรีอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานีและเป็นตัวแทนของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัย ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์รองศาสตราจารย์ดร สมบัติคชสิทธิ์ค่ะซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการต้องขอขอบคุณทุกท่าน เป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน เป็นประธานในพิธีมอบรถเข็นไฟฟ้าตามโครงการการออกแบบและสร้างสรรค์นวัตกรรมรถเข็นไฟฟ้าสำหรับเด็กพิการเพื่อส่งเสริมบรรยากาศการศึกษาและการเรียนรู้จังหวัดสระแก้วศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัด สระแก้วนะคะที่ต้องการรับการสนับสนุนรถเข็นจำนวน สิบห้า รายคณะฐานิตเทียนทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วประธานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพระดับจังหวัดสระแก้วได้กล่าวเปิดและทำพิธีมอบรถเข็นไฟฟ้าให้กับนักเรียนจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระแก้วตามลำดับค่ะ
ศาสตราจารย์ดรเบญจลักษณ์ เมืองมีศรี ท่านผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสระแก้ว คณะท่านผู้บริหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมในพิธีมอบรถเข็นไฟฟ้า ตามโครงการออกแบบและสร้างสรรค์นวัตกรรมรถเข็นไฟฟ้าสำหรับเด็กพิการ เพื่อเป็นการส่งเสริมบรรยากาศในการเรียนรู้นะครับของจังหวัดสระแก้วปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญของ เด็กพิการในจังหวัดสระแก้วจึงได้ส่งเสริมการสร้างสรรค์นวัตกรรมรถเข็นไฟฟ้าสำหรับเด็กพิการเพื่อให้เด็กพิการสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวและดำเนินชีวิตประจำวันได้ตามปกติในการจัดทำโครงการนี้ที่ได้มอบสิ่งดีๆให้แก่เด็กๆทุกคนในวันนี้นะครับท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ในการทำโครงการนี้นะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากพยานตรายทั้งหลายทั้งปวงสระแก้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ต่อไปผมได้
สวัสดีครับ ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบไหมครับ ขับเป็นลูกขับเก่งๆนะ
แล้วเราทุกคนยิ้มโบกมือครับโบกมือ ครับวลัยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานีเนี่ยก็ได้มาด้วยตัวท่านเองนะครับ หลังจากที่ได้รวมความคิดนะครับรวมกันทาง